ฮัลโหลแม่เหรอทำอะไรอยู่อ่ะ กินข้าวยังแม่ อ๋อเนี่ยสิ้นเดือนมารับกลับบ้านนะ เออเนี่ยวันนี้เขารับเด็กใหม่เต็มเนี่ย เออแม่แค่นี้ก่อนนะแม่เดี๋ยวผมโทรหาใหม่แม่งานเข้าแล้วเนี่ย ป้าครับเรื่องใหญ่ครับป้า
มีอะไรจอร์จค่อยๆพูด
คือว่าคนที่เล็กอะไปฆ่าพ่อไว้สมัครมาที่นี่ด้วยครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ ผมรู้นิสัยใหญ่มันดีผมว่ามันเอาเคยเล็กแน่เลยครับ
อาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่จอร์จคิดก็ได้นะ งั้นระหว่างนี้ จอร์จช่วยป้าดูใหญ่ด้วยนะถ้ามีอะไรรีบมาบอกป้าทันทีเลย
ได้ครับป้า
เราไปงานรับเพื่อนใหม่กัน
บ้านหลังนี้ ไม่ใช่คุก เยาวชน ไม่ใช่อาชญากร เจ้าหน้าที่ ไม่ใช่ผู้คุม แต่บ้านหลังนี้ คือบ้านทดแทนชั่วคราวของวัยรุ่น ที่ก้าวพลาด
สวัสดีครับ เป็นยังไงลูกสนใจบ้านชนะใจเหรอ ชื่ออะไรจ๊ะ
ใหญ่
รู้จักกับจอร์จเหรอ
ครับ ผมช่วยมาก่อน
ดีเลยจอร์จดูแลเพื่อนด้วยนะ
ครับผม
เป็นไงวะเนี่ย ไปดูเลย พ่อมึงโดนกระทืบอยู่ เฮ้ยที่ไหนวะ แถวซอย ไป
เล็ก
ครับป้า
ลูกมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ผมคิดถึงเรื่องของวันนั้นอยู่ครับป้า ผมไม่น่าทำมันลงไปเลย
คงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก ป้าว่าเล็กไปช่วยเตรียมงานประถมนิเทศเพื่อนใหม่ดีกว่า คงจะมีอะไรใหม่ๆรอเราอยู่ ยินดีต้อนรับหลานชายคนใหม่ของบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักชั่วคราว เป็นบ้านบันดาลใจ ถึงแม้ว่าตามกฎหมายจะถูกระบุไว้ว่าพวกเราทุกคนจะต้องถูกควบคุมตัว แต่บ้านหลังนี้มีความเชื่อว่า วัยรุ่นทุกคน เป็นเพียงวัยรุ่นที่ก้าวพลาดก้าวผิดจังหวะเท่านั้น ไม่ได้มีใครต้องการจะเป็นอาชญากร ไม่ได้ต้องการจะเกิดมาเป็นคนเลว ป้าเชื่อว่า พวกเราทุกคน จะสามารถตัดปัญหาที่เคยติดตัวมา ในระหว่างที่เราก้าวเดินไปข้างหน้า และอีกไม่นานพวกเราก็จะพร้อมออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ได้อย่างเป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่อ่อนโยน เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ของโลกของประเทศนี้ ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนครับ นี่คือเพื่อนของเราที่อยู่บ้านชนะใจ ถ้าหลานชายคนไหนเข้มแข็งดูแลตัวเองได้ก็จะได้อยู่บ้านหลังนี้ บ้านชนะใจคือชัยชนะที่ยั่งยืนป้าและเจ้าหน้าที่ทุกคนเชื่อว่าวันหนึ่งหลานชายคนใหม่ของเราก็จะพิสูจน์ตัวเองและพร้อมที่จะอยู่บ้านชนะใจ เล็ก
ครับ
ลูกมีปัญหาอะไรกับเด็กรอบใหม่หรือเปล่า
คนที่ชื่อใหญ่ครับ ผมเป็นคนฆ่าพ่อของเขา
ป้ารู้ และป้าเชื่อว่า ใหญ่จะสามารถให้อภัยเล็กได้ เล็กให้โอกาสนี้กับใหญ่ เหมือนกับที่บ้านหลังนี้ให้โอกาสกับเล็กได้ไหม
เป็นไปได้หรอครับป้า ที่เขาจะให้อภัยผม คนที่ฆ่าพ่อของเขา
เล็กรู้สึกยังไงอยู่
ผมกลัวครับ
ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ อยู่ห่างๆใหญ่ไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ต้องห่วงนะป้าจะหาทางช่วย
ผมหวังว่า เขาคงให้อภัยผม
เฮ้ยใหญ่ดีนะเว้ยที่เองไม่อยู่บ้านเดี่ยวข้า เออเดี๋ยวเองนอนนี่เลยเนี่ยข้านอนอยู่ใกล้เอง เฮ้ยเดี๋ยวเองขาดเหลืออะไรก็บอกข้าแล้วกันเว้ย
เฮ้ยจอร์จ มึงหามีดให้กูได้ป่าวะ
กูว่าค่อยคุยเรื่องนี้ดีกว่าไปหาที่คุยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยใหญ่ ของง่ายกูมาให้กูว่ากูคงหาไม่ได้แล้ว ที่นี่เขาไม่ใช้ความรุนแรงเว้ยกูเริ่มต้นชีวิตใหม่
ไอ้จอร์จ พ่อกูตายเพราะมันเว้ย กูมาที่เพื่อจะเล่นงานมัน มึงเป็นห่าอะไรวะ อยู่ข้างนอกกูไม่เห็นมึงจะบอดแหกห่าอะไรเลย
เฮ้ยมึงเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ข้าออกไปอ่ะข้าต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เว้ย เดี๋ยวเองอยู่ไปเดี๋ยวเองก็รู้เอง
หน้าอย่างมึงเลยนะจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ กูว่ามึงปอดแหกมากกว่า ถึงมึงไม่ช่วยกูตอนนี้นะเว้ย กูจะเล่นมันอยู่ดี
แล้วคนที่มึงไม่ตัดแขนเขาไว้หรอวะมึงคิดว่าญาติไม่เอาเรื่องเหรอ เฮ้ยไปไหนอ่ะ ยาย รอกูด้วย
ป้าครับ ผมขอถามอะไรนะครับ ทำไมไอ้เล็กถึงได้มาอยู่ที่บ้านชนะใจได้ออกไปไหนก็ได้ จะกลับมาตอนไหนก็ได้มันหมายความว่าไงครับได้สิทธิ์เหนือคนอื่นนะครับ
เล็กเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาดูแลตัวเองได้เขาพร้อมที่จะเป็นคนใหม่ ถ้าลูกทำได้ ลูกก็จะได้อยู่บ้านชนะใจเหมือนกัน
พิสูจน์เหรอครับป้า พิสูจน์กับคนที่ฆ่าพ่อผมตายอ่ะ คนที่ฆ่าคนตายครับไม่สมควรได้รับโอกาสนี้ครับและไม่สมควรได้อยู่ที่นี่เข้าใจไหมครับป้า